ฮ่าฮ่าขอบคุณนะ เอ๊ะ ได้สินายเอาวิญญาณของฉันไปได้เลย แล้วก็
ฟริก
ฝากที่เหลือด้วยนะ
มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าแกจะมา แต่วิญญาณนั้นน่ะ มันเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น แฮ่
เอ๊ะ เอามาให้ฉันทำไม เฮ้ย เดี๋ยวสิ บีบแขนฉันแรงไปแล้วนะเว้ย มันเจ็บนะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย ปล่อยฉันออกไปนะ แล้วฉันต้องทำยังไงกับวิญญาณนี้เนี่ย เฮ้ย ตอบคำถามฉันมาก่อนสิ เอ๊ะ หึ สวยแล้วไงเจ้าบ้านนั่นหมดสภาพไปแล้วสิ จะทำยังไงดีฟะเนี่ย เจ้าเด็กนั่นมันมาทางนี้ด้วยสิ ชิบหายแล้วสวยแล้วไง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 ฉันควรจะทำยังไงดีเนี่ย พลังฉันยังใช้การไม่ได้อยู่สิเฮ้ยทำไงดีวะ
แกน่ะไม่มีวันชนะฉันได้หรอกนะ ฉันรู้ว่าแกเป็นใครและรู้ว่าแกมาจากไหน จะอยู่ว่าแกในเมื่อก่อนชนะฉันได้แต่ว่าสำหรับแกในสภาพแบบนี้ กับฉันที่มีพลังสามารถทำลายโลก Underworld ไม่มีทางชนะฉันได้แน่นอน แต่ว่าก่อนที่ฉันจะทำตามแผนของฉัน ฉันว่าฉันขอเล่นสนุกกับแกก่อนดีกว่านะ
อ้า บ้าจริง ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่าง เจ้านั่นคงได้ตายจริงๆแน่ ต้องหาทางออกจากตัวนี้ก่อน ฟริก ด้วยอำนาจพลังของ Determination ข้าขอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เถอะย่า มึงเล่นเหี้ยอะไร โอ้ย แล้วฉันควรทำไงดีฟะปัดซบเอ้ย เฮ้อฉันควรทำยังไงดีนะ ฉันแค่อยากจะช่วยทุกคนเท่านั้น แต่ว่าถึงจะทำอะไรไปฉันก็ไม่ได้ แม้แต่พลังฉันยังช่วยใครไม่ได้เลย ฉันช่วยทุกคนไม่ได้สักคน พวกฉันเพื่อ monster แม้แต่คนในครอบครัวฉันยังปกป้องเขาไม่ได้เลย ฉันแค่ต้องการที่จะปกป้องความสำคัญของฉันเท่านั้นเอง ฮะ
ฮะ พลังแบบนี้หรือว่า
เฮ้อ รู้สึกเมื่อยมือเมื่อยแขนเป็นบ้าเลยนะ อยากจะต่อยเด็กแถวนี้ให้หายเมื่อยซะจริงๆ <laughs>